รคนางขจามีธรรมังสรนางขจามีสังฆังสรังนางขจามีทุติยมปีพุทธังสรรค์นังขจามี

ตาดิยมติธรรมสังคจามติยมิธรนมสาังคจามีตาิยมติสังฆสารังคจามติยมิสังฆสาังคจามีปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปัทัานสมาธิยามี อะตนาธาาเวรมณีทสิยานาธาาเวรมณีสิขาปะทางสมาธิยามีกามีสุมิชาจลาเวระมณีสิขาปะทางสมาธิยามี มมสาวะทาเวระมณีสิกขาปทางสมาธิยามีสุรามีระยัมจักบามาทัานาเวระมณีสิกขาปทางสมาธิยามี อิมานิปัญจสิกขาปัฏานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทาย